สบายสุดๆระเบียงด้านนอกนี่พูดจริงว่าผมมองไปข้างล่างนี่แบบชั้น 19 นี่ขาสั่นมากๆเลยนะครับทางด้านนู้นเป็นเซ็นทรัลนะครับ เห็นเลยเนาะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ที่วิ่งตัดเข้าไปทางด้านนู้นนี่ก็คือจะเป็นไปทางโคราชนะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการเลาะเบิ้งบ้านนะครับ แล้ววันนี้ครับพบกับผมครับวุฒินะฮะจากเพจขายบ้านมือสองขอนแก่นเวอร์นี้นะครับ ที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบ้านสวยๆดีๆโดนๆในเมืองขอนแก่นกันนะครับ ว่ามีที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้ววันนี้ครับผมพาทุกท่านครับมาชมไม่ใช่บ้านนะ เป็นคอนโดครับ ชื่อคอนโดว่า EscentKhonKean นะครับ เป็นเครือเดียวกับของเซ็นทรัลนะฮะก็ทำเลก็ไม่ต้องพูดมากนะฮะก็จะ ถึงแล้วครับ นะครับก็จะใกล้เซ็นทรัลเมื่อกี้ที่หายตัวไปนะครับส่วนเรื่องที่นี่นะครับก็ความพิเศษของเขาก็จะเป็นทั้งติดถนนมิตรภาพทางด้านนี้เลยนะครับ ทางเข้าขอนแก่นอยู่ตรงนี้ ข้างๆนี้เลยนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นทางเข้าขอนแก่นเลยนะฮะ เซ็นทรัลทางเข้าเซ็นทรัลขอนแก่นเลยข้างๆนี้เลยนะครับ ส่วน facility ข้างบนเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะฮะข้างบนนี้จะมีทั้งสระว่ายน้ำลอยฟ้านะครับ ก็จะมีทั้งฟิตเนสนะครับ ก็จะมีพวกห้องอบซาวน่าแล้วก็ห้องนั่งเล่นอะไรพวกนี้ส่วน Security ไม่ต้องพูดถึงครับ ดีเยี่ยมสุดๆเลยนะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ้อลืมบอกไปว่าคอนโดที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด 2 ขนาด 2 ห้องด้วยกันนะฮะจะมีห้อง 20 กว่าตารางเมตรกับห้อง 32 ตารางเมตรแน่นอนครับผมพาทุกท่านมาดูห้องที่ใหญ่ที่สุด one bedroom 32 ตารางเมตร เชิญครับผม แลกบัตรมาแล้วใหญ่มาก โอเค เรามาถึงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องกันเลยนะฮะ ชั้นนี้เป็นชั้น 19 นะครับ ห้องก็จะห้อง 311 นะฮะ เดินเข้ามาเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวทางด้านขวานะครับ 310ละ ห้องถัดไปเลยโอเค ที่ผมสังเกตคือห้องนี้จะเป็นห้อง รองของห้องริมนะครับห้องนี้ห้องริมอยู่ด้านนู้นส่วนอันนี้จะเป็นห้องติดกับห้องริมนะ โอเคเอา ใช้ผิดดอกเนาะ อ๋อเปิดได้เชิญครับ อย่างแรกที่เจอกับคอนโดเลยก็คือว่าห้องของเขาเนี่ยจะถูก มีพื้นที่ที่สเปซที่จำกัดนะครับโดยที่ห้องนี้นี่จะอยู่ที่32ตารางเมตรก็นับเป็นว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคอนโดที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าของเขาจะมีการเริ่มต้นอย่างที่ผมแจ้งไว้ด้านล่างนะครับขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับมุมนี้นะฮะจะเป็นมุมที่ผม เจอมุมแรกเลยก็คือว่าจะมีชั้นวางรองเท้าที่เขา built-in ไว้ให้เรียบร้อยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นะฮะมุมต่างๆพวก service ไฟนะครับเข้ามาก็จะเป็นมุมของห้องรับแขกด้านหน้านะครับโดยที่เขาจะมีโซฟาเอาไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีตัวโซนฟิน built-in นะครับติดผนังเอาไว้ให้เลยเพื่อที่จะจำกัดมุมให้ตรงนี้นะครับให้มันเป็น space ที่น่าอยู่นะครับน่าพักผ่อน ผ่อนคลายพักผ่อนนะครับส่วนห้องนี้นะครับจะกั้นเป็นห้องนอนนะครับก็ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะครับ ที่เห็นห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนที่ขนาด ใหญ่นะครับโดยทั่วไปมันจะเป็นแบบ ห้องสตูดิโอเนาะอันนี้ก็จะเป็น one bedroom นะครับก็จะวางเตียงแบบประมาณ5ฟุตได้เลยนะครับวิวนี้ก็จะเป็นวิวที่หันออกไปทางทิศ ใต้นะครับก็จะเห็นทางถนน มิตรภาพเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนิดๆก็จะเป็น เซ็นทรัลไปเลยนะครับส่วนด้านมุมนี้ครับเขาได้ built-in เอาไว้ละนี่มุมนี้เลย built-in เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับโอเคเนาะตู้เสื้อผ้าก็มีหลายตู้นะอันนี้เป็นแบบ built-in นะครับไม่ได้ยกวางนะเป็น built-in ติดผนังนะครับแล้วก็ built-in ด้านนี้เป็นห้องที่แต่งตัวนะครับอย่างเรียบร้อยเลยเนาะโอ้ ถือว่าน่าอยู่นะเข้ามาแล้วแบบได้ feel แบบว่า feel คอนโดอ่ะแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ทำไว้สำหรับทานข้าวนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาห้องครัวด้านหลังเชิญดูห้องครัวได้เลยครับ ตัวห้องครัวเขาก็จะมีระเบียงที่ต่อเนื่องไปกับทางด้านครัวนะครับเพราะว่าเวลาทำกับข้าวหรือว่ากลิ่นอะไรแรงๆเนี่ยเราก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มห้องครัวเรามาเป็นพื้นที่ต่อเนื่องห้องครัวนะฮะห้องครัวจะมีอะไรให้นะครับก็จะมีการ built-in พวกนี้ด้วย ใส่ช้อนส้อมอะไรพวกนี้ได้นะครับ คือที่เขาทำไว้เนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยนะพวกนี้ก็จะเป็นพวกเก็บของ นะครับวางของวางจานอะไรพวกนี้ได้แล้วก็เตากลับระบบไฟฟ้านะครับไม่ต้องคือเขาก็ห้ามอยู่แล้วแหละไม่ให้เอาถังแก๊สขึ้นมานะฮะนี่จะเป็นเตาไฟฟ้าต่อเนื่องด้วยฮูดดูดควันนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็น built-in ขึ้นมามี junction box เอาไว้สำหรับพวกการต้มน้ำร้อนนะครับไมโครเวฟอะไรพวกนี้นะฮะก็จะใช้งานได้แล้วก็จะมีที่ล้างจานด้วยล้างมือทางด้านนี้ด้วยนะครับต่อเนื่องทางด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย เครื่องซักผ้าใช่ไหมเครื่องซักผ้าวางได้นะครับก็จะมี junction เอาไว้ให้หรือว่าก็จะทำเป็นลานซักล้างด้านหลังตากผ้าด้านนี้โอเคมากๆนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมี junction เหมือนกันหรือว่าถ้าคุณอยากจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ด้านนอกก็ทำได้นะครับ มีตัวรองรับสำหรับท่อน้ำทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะโดยที่นี่ก็จะให้แอร์ทั้งหมด2เครื่องด้วยกันนะครับระเบียงด้านนอกนี่พูดจริงว่าผมมองไปข้างล่างนี่แบบชั้น19นี่ขาสั่นมากๆเลยนะครับทางด้านนู้นเป็นเซ็นทรัลนะครับ เห็นเลยเนาะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นถนนมิตรภาพนะครับที่วิ่งตัดเข้าไปทางด้านนู้นนี่ก็คือจะเป็นไปทางโคราชนะครับถ้าย้อนกลับมาเนี่ยก็จะไปทางสนามบินหรือว่าไปทางอุดรได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูส่วนสุดท้ายกันครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะนี่ ห้องน้ำก็จะมีครบครันครับมีทั้งอ่างล้างมือ สุขภัณฑ์นะครับต่างๆแล้วก็จะมีกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยนี่ครับ โดยประตูของเขาก็จะเป็นแบบ3 บานนะครับ ปิดเรียบร้อยครับ ลงตัวนะครับมีพัดลมดูดอากาศเรียบร้อยนะครับมี built-in ทางด้านมุมทางด้านนี้เอาไว้วางของได้ครับโอเค โดยรวมแล้วคอนโดที่นี่นะครับผมมองว่าก็เป็น มุมที่แบบว่าหันทิศทางได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ติดกับใครนะฮะโดยปกติแล้วคอนโดเนี่ยมันจะอยู่ชิดๆกันแล้วทำให้แบบทิวทัศน์ของเราเนี่ยถูกปิดเอาไว้นะครับแต่ว่าโดยฝั่งนี้นะครับเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้แบบเราแบบมองได้แบบ take view เลยมุมนู้นนี่ถ้าสังเกตไกลๆนี่เห็นทั้งภูเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ มีถนนมิตรภาพมีแบบ โอเคมากๆนะอันนี้ลองทดลองนั่ง พอดีว่าแอร์ไม่ได้เปิดนะครับก็จะมีเหงื่อท่วมๆนิดหน่อยนะฮะนี่ครับ สบายสุดๆผ้าม่านยังไม่มีให้นะครับคุณเลือกผ้าม่านเอาเองแล้วก็จัดการเรื่องผ้าม่านเอาเองนะครับส่วนโดยรวมแล้วก็โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันบนดาดฟ้าดีกว่าเอามีอะไรให้บ้างนะครับเชิญครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าที่นี่ถ้าคุณซื้อแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกผมขอพูดถึงของแถมที่อยู่ในตัวห้องก่อนนะครับของแถมเลยเนี่ยก็จะมี built-in ข้างในเนี่ยก็จะให้ตามที่เห็นในวิดีโอเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไดแอร์2เครื่องเนาะแล้วก็จะมีฮูดดูดควันนะครับแล้วก็จะมีตัว เตาไฟฟ้านะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไว้ใน ใต้คลิปข้างล่างเลยราคาก็จะอยู่ที่ 2,690,000 บาทนะครับส่วนพื้นที่ของตัวห้องเนี่ยจะอยู่ที่32 ตารางเมตรนะครับก็จะเป็นขนาด one bedroom นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง security นะครับก็จะมีตัวเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับรปภ.เลยรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับประตูเป็นแบบปิดทั้งบานเลยนะฮะ เข้ามาแล้วก็จะใช้คีย์การ์ดนะครับในการเข้าออกตัวอาคารเลยนะครับทั้งอาคารเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยทุกชั้นเลยนะครับแบบเจ๋งมากๆเลย คนที่ไม่มีคีย์การ์ดก็จะต้องรอที่ล็อบบี้นะครับล็อบบี้ด้านล่างนะฮะพูดถึงล็อบบี้ก็จะเริ่มจากตัว Facility ที่นี่ที่ให้นะครับก็จะมีล็อบบี้ด้านล่างนะครับเวลาคุณ มีเพื่อนมาหรือว่ามีแขกมาเนี่ยต้องรอที่ล็อบบี้ด้านล่างแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับ Facility อีกอันนึงก็คือจะขึ้นมาชั้นบนสุดคือชั้นที่ผมนั่งอยู่นะครับเป็นชั้นที่ 24 นะฮะก็จะมีทั้ง สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ฟิตเนสที่ให้ด้วยนะครับโดยคุณจะเสียค่าส่วนกลางอยู่ที่ 1,440 บาทนะครับต่อเดือนนะฮะสิ่งที่คุณได้ก็ทั้งหมดที่ผมแจ้งไว้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเราก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆนะครับที่จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมบ้านนะครับอยู่ใน YouTube ของเรานะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับส่วนตัว Facebook เราก็จะมีตัว ชื่อเพจว่าขายบ้านมือ2ขอนแก่น World Need นะครับก็จะมีซับดีๆหรือว่าบ้านดีๆสวยๆเนี่ยให้คุณได้เลือกได้ชมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดูบ้านหรือว่าอยากจะซื้อกับเรานะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผมชื่อวุฒินะครับเบอร์ก็ 0926756363 นะครับก็วันนี้ก็หมดเวลาละนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อลืมไปครับยังไม่จบนะคือว่าขออนุญาตพูดถึงบริการของเรานะครับของเราก็จะฝากถ้าท่านไหนนะครับสนใจให้เราเป็นคนทำการตลาดให้นะครับหรือว่าฝากให้เราขายบ้านให้นะครับเราก็จะทำในรูปแบบนี้นะฮะก็คือว่าตั้งแต่เริ่มกระบวนการแรกนะครับไปถึงกระบวนการสุดท้ายคือถ่ายรูปบ้านให้ทำวิดีโอให้หาลูกค้าให้ด้วยนะหาลูกค้าให้ยื่นทั้งเอกสารให้นะครับถ้าผ่านธนาคารเราก็ไปโอนให้อีกนะครับก็คือว่าเราทำให้คุณเลยนะฮะก็แต่มีค่าคอมมิชชั่น ของเราจะขอรับวันที่โอนกรรมสิทธิ์เท่านั้นนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราทำงานอยู่นะครับก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อที่ผมพูดได้เลยนะครับไปแล้วครับผม